ดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ โอ้ยลูกบ้านนี้ เช้านี้เป็นอะไรกันอีกก็ไม่รู้ คึกคักกันมากเลยนะคะ พอแม่กิ่งลงมาข้างล่าง แล้วพวกเขาก็มาอยู่รวมตัวกัน เพราะว่าถ้าอยู่ข้างบนก็จะมีกระจัดกระจายอยู่ข้างบนบ้างข้างล่างบ้างเนาะ พอมาอยู่รวมกันแล้ว อือหือ วิ่งหลังกง พึบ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 ไล่กันสนุกสนานเขา เพิ่งจะสงบศึกค่ะ ตอนที่สนุกคึกคักกันแม่ก็ไม่ได้ถ่ายให้ดู เพราะว่ามันวุ่นจริงๆค่ะตอนนั้น แต่ละคน เจียวกันมาก ไหนไหนเมื่อกี้ใครคึกมาก ทองมั่นอยู่ไหน ฮะ เนี่ยค่ะคนเนี้ย ดีดาดีดา นี่ขนาดยังไม่เอาสามพี่น้องออกจากกรงนะคะ ยังไม่เอาทองพูนทองทวีทองมณีออกมา เพราะว่าถ้าสามคนนั้นออกมาก็จะยิ่งป่วนกว่าเดิมค่ะ แล้วนี่สำรวจอะไรกัน สำรวจอะไรกัน ฮะ นี่ เอาหนูก็ออกมาสิลูก ออกมา หนูเข้าไปทำไมตรงโน้น อ๋อ ออกมาสิครับ นี่ ช่วงที่ ที่ เอ่อ พี่ๆเขาวิ่งไล่กัน นี่ตะแคงใส่น้องอีกแล้ว พี่ๆเขาวิ่งไล่กันกลัว แอบไปหลบ แล้วก็เรียกแม่ อ่ะ ตุนตุนทำอะไรคะ ตุนตุนทำอะไรอยู่ในนั้นลูก ออกมา ออกมา คนสวยเร็ว มีลูกเยอะก็แบบนี้เนาะ มีลูกเยอะก็จะแบบนี้แหละ วุ่นวาย เอาว่าไงนำชัย เมื่อคืนนอนกับแม่เขา อืม เมื่อคืนนี้เขานอนกับแม่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาอะง้ำง้ำแม่ ติดแม่ ก็เลยให้นอนด้วยตอนที่ก่อนนอนเอาเข้าไป แล้วก็ให้นอนยาวไปเลย แล้วเวลานอนแม่กิ่งก็ต้องนอนท่าเดียวเลยนะคะ ปกติอะคนอื่นนอนอ่ะ สตูลนางก็จะไปนอนบนหัวเตียง นำพาเขาก็จะนอนบนหลังตู้เสื้อผ้า หรือไม่ก็ไปอยู่ในอุโมงค์อะไรเงี้ย แต่นำชัยเขาเล่นมานอนเบียดแม่เลย พอแม่จะพลิกตัว เอ้า ก็ไปโดนตัวเขา เราก็ไม่กล้าพลิก รู้ว่าเขานอนอยู่ ตอนแรกก็ไม่รู้หรอก เหมือนเขาขาดความอบอุ่นน่ะ เขาก็อยากได้รับความอบอุ่นจากแม่ นี่สองคน ก่อนหน้านั้นเคยนอนแล้วแม่กิ่งให้เขาก็จะนอนข้างๆ ไม่ถึงขนาดมานอนเบียดตัวขนาดนี้ เป็นไงลูกฮะ เนี่ยทั้งคู่เลยเนี่ย คนสวยตื่นมาก็เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ พอรู้ว่าแม่ลุกตื่นแล้วเขาก็จะไปนวดตัวให้ไม่ว่าจะเป็นก่อนนอนหรือว่าช่วงเช้านะคะ มีลูกหลายคนแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปแบบนี้ค่ะ อ่ะกลุ่มนี้ทำอะไรลูกทยอยเข้าห้องน้ำกันเหรอ เอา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 ทำอะไรทำอะไรลูก ทองหยิบทำอะไรครับเป็นอะไร อืมเล่นหางตัวเองนะคะ อ่ะคนสวยอ่ะ คนสวยอยากออกเหรอลูกเมื่อกี้อยากออกแม่ไม่ให้ออก นั่งรอให้แม่เปิดประตูให้ใช่ไหม ใช่ไหมลูกอือหือ เดี๋ยวนี้เก่งซะเหลือเกิน เดี๋ยวแม่กิ่งพาไปดูพี่ๆหลังบ้านกันนะคะ ไงข้างหลังอ่ะวิ่งมาวิ่งมาได้ยินเสียงแม่พากันเล่นอยู่โซน ข้างหลัง นี่พอได้ยินเสียงแม่พากันวิ่งมาเลยนะคะ เล่นอะไรกับน้องอะลูก ฮะพี่ทิว โอ้โหแต่ละคน เล่นกันบ้างหยอกกันบ้างอ่ะวิ่งมาวิ่งมาแต่ละคนชองก็ไม่เว้น สนุกกันใหญ่เลยนะพวกเราอ่ะข้างหลังก็คึกคักกันไม่แพ้ข้างในนะคะวันนี้ อ่ะรักลูกรัก รักพวกหนูทุกคน โอ้ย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 ข้างในข้างในข้างในก็เสียงดัง เนี่ยค่ะอุ้ย รักพวกหนูทุกคนลูกเนี่ยจะไม่ให้รักได้ยังไง เขาก็รักเรามากมายเช่นกันเราก็รักเขานะคะ แม่กิ่งคิดว่าทุกๆบ้านก็น่าจะเป็นเหมือนกันแหละที่จะเจอแบบนี้ ไป ไปอ่ะตามนำแม่นำแม่ นำแม่มา เอ้ยให้แม่เปิดประตูให้ก่อนลูก ปิดประตูกระจกไว้นะคะ โอ้ยเสียงดัง ประตูบ้านเรานี่จะเสียงดังทุกอันเพราะว่าอะไร อยากทำให้มันเสียงดังค่ะเพราะว่า <laughs> เวลาเปิดปิดอะไรจะได้ยินเสียงเนาะ อืมเนี่ยพอแม่ออกมาก็วิ่งตามคึกคักคึกคัก ดีดาดีดา พอพ่อแม่เห็นก็ชื่นใจนะคะพวกเขา คึกคักกัน มีการแย่มีการแย่มีการแย่ นำโชคไปลงมาเล่นน่ะลูก ดูท้องสร้อยดูท้องสร้อย กลุ่มเนี้ยเขาจะคึกคักมากเลยนะคะสนุกสนานเขาได้ทุกวันแหละ เนี่ยกลุ่มห้าหกเจ็ดคนเนี่ย ชองด้วยก็วิ่งสนุกกับเขา พี่ทองทิวทองกวาวทองเอกทองสร้อยทองสุก กลุ่มนี้ค่ะ วันนี้ก็เห็นเคนตะวิ่งเล่นกับพี่ๆน้องๆด้วยนะ จริงๆถ้าเป็นช่วงเวลาเช้าอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างนี้แหละลูกบ้านแม่กิ่ง นอกจากว่าเป็นช่วงบ่ายนั่นแหละ ที่แม่กิ่งถ่ายคลิปช่วงบ่ายก็จะเห็นเขาตะมุตะมินอนกัน ใช่ไหมคะคนสวย พวกหนูสนุกมีความสุขมากเลยค่ะ ได้มาเป็นลูกบ้านนี้ก็ถือว่าพวกเขาก็โชคดีนะคะ เพราะว่าแม่กิ่งก็ บอกตรงๆว่าเราก็รักเขาด้วยใจจริงโอ้ย กระโดดขึ้นเครื่องซักผ้าแม่ แรงเยอะนะคะเวลาที่เขากระโดดทีอ่ะ ไม่แปลกใจที่ข้าวของแม่กิ่งอ่ะพัง ไม่ว่าจะเป็นพัดลมหรือ อะไรหลายๆอย่างเพราะว่าเขากระโดดกันแรงเวลาเขาเล่นกันสนุกสนานน่ะ เออเออแล้วจะวิ่งไปวิ่งมาทำไมลูก อืมเล่นกันไง นี่นี่นี่เล่นกันเล่นกัน อืมคึกมาก บางทีวิ่งแล้วก็เบรกไม่อยู่ใช่ไหม เออวิ่งแล้วก็เบรกไม่อยู่ วันนี้มีแดดนะคะมีแดดแต่ว่าตอนนี้ก็คือยังแดดยังไม่แรงเนาะ ต้องเราดูว่าช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆจะแดดแรงไหม ตอนนี้ก็เลยเป็นอะไรที่คึกคัก ไม่ต้องไปยุ่งกับพี่ซับสิลูกจะเล่นก็เล่นไปไม่ต้องไปยุ่งกับพี่ซับ ยังไม่ได้ปล่อยพี่ซับนะคะ ไหนไหนทองสร้อยไหนแม่ดูหูหนูสิลูก ทองสร้อยนางมีติ่งตรงที่หูนี้นะคะ เนี่ยแม่กิ่งให้ดูเดี๋ยวแม่ดูให้แม่แม่ดูติ่งดีๆหน่อยลูก ไหนแม่ดูติ่งที่หูหนูก่อนแม่ดูติ่งที่หูหนูก่อน เนี่ย ไม่ยอมไม่ยอม ติ่งที่หูอ่ะตอนตอนแรกๆจะเล็กๆนะคะ แล้วมันก็โตขึ้นเรื่อยๆ ใกล้เขาไม่ได้เดี๋ยวให้ดูไกลๆเนี่ยค่ะ เนี่ยมันจะโตขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ แม่กิ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอันตรายกับน้องไหม แต่ว่าน้องก็ไม่มีอะไรนะคะก็ปกติ ร่าเริงสดใสแข็งแรงเหมือนเดิมนี่ นี่สนุกเขาละแมวส้มสองพี่น้อง พี่ทิวกับพี่ทองเอก เนี่ยเวลาที่พวกเขาแข็งแรงดีก็จะเล่นกันสนุกคึกคักคึกคักแบบนี้เนาะ แต่เวลาที่เขาเจ็บป่วยอ่ะก็จะสังเกตได้ง่าย สนุกเกินนะลูก วันนี้แม่ยังไม่ทำความสะอาดก็เลยต้องรีบถ่ายคลิปช่วงที่ลูกกำลังเล่นกันให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เห็นได้ดูก่อนค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะอดเนาะ อดดูพวกเขาเล่นสนุกสนานกัน เดี๋ยวพาไปดูตรงข้างบน ว่ามีใครอยู่บ้างนะคะ ไหนใครอยู่บ้างเนี่ย โอ้โห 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 พอแม่มาถ่ายขึ้นมาเกือกกิ้งใหญ่เลย ทองสุก ดำน้อยอาบแดดอ่อนๆกันนะคะ อยู่ครบแม่ลูกเขา ห้าแม่ลูกเขา แล้วก็ทองสุกนี่นางขึ้นมาออดอ้อน เกือกกิ้ง แล้วก็นำโชคก็นอน นอนอาบแดดกันเป็นอะไรที่มุม มุมนี้เป็นมุมที่ชอบกันมากๆเลยค่ะ ได้อาบแดดได้มองเห็นข้างนอก มีนกมาเกาะอะไรอย่างเงี้ย เป็นสวรรค์ของกลุ่มโซนหลังบ้านเลยค่ะ แต่ของกลุ่มในบ้านก็มีนะคะสำหรับเอ่อนั่งดูนกก็ตรงหน้าต่างชั้นบนเนาะ ตรงหน้าต่างชั้นบนก็จะเป็นสวรรค์ของพวกเขาเหมือนกัน เอ๊ะแกล้งน้องทำไมล่ะลูกพี่ทิวอืมอยากจะมานั่ง นี่จะแย่งขึ้น นอนตรงนี้น้องก็ยังไม่ยอมออก รักกันหยอกกันแบบนี้ค่ะสำหรับลูกๆตระกูลทองแค่พวกเขาเล่นกันแข็งแรงกันแค่นี้แม่ก็ชื่นใจแล้วค่ะวันๆเนาะ แล้วก็เลยต้องนำส่งความน่ารักความสดใสของพวกเขาให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เห็นได้ดูด้วย มีอะไรเราก็บอกกันค่ะ ยังไงช่วงนี้เราก็เป็นกำลังใจให้กับชาวใต้ทุกท่านเลยนะคะ หลายๆจังหวัดที่เจออุทกภัยน้ำท่วมเนาะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านจริงๆเลยค่ะที่จะเจอ น้ำท่วมแบบนี้ หมาแมวก็ลำบากกันเยอะค่ะเท่าที่เห็น คึกคักคึกคักนะชองลูก ไป นี่นั่งนอนกองกันแบบนี้ ถูไถถูไถนี่มาอ้อนถูไถชอง งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้นะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่รับดูรับชมคลิปให้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ